สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วครับสุขุสุคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับไอดินถิ่นอีสานก็ ออกมาทงแต่เช้านะครับออกมาทงหน้าแต่เช้า ว่าสิมาตัด ไม้ไผ่นะครับไปเฮ็ดค้างบักแตงนะครับ ก็เลยออกมาแต่เช้าแน่นะครับเบิ่งแสงแดดนะครับกำลังสิขึ้นนะครับ ว่ามันแสงแดดครับแสง ตะวันนะครับแสงตะเวนเขากำลังจะ แดงๆขึ้นมาครับ ตะเวนทันได้ขึ้นครับยังเช้าอยู่ครับยังดึกอยู่ ตี 5กว่าๆนะครับ เกือบจะ6 โมงแล้วล่ะครับตี 5กว่าๆว่าสิมาตัดกอไผ่กอนี่นะครับนี่มันยังมืดอยู่ครับยังดำๆอยู่ครับ ว่าสิตัดกอนี้ครับ มันแจ้งจักหน่อยผมก็จะทำการ ตัดนะครับตัดไปเฮ็ดค้างแตงนะครับเนาะ แตงเราก็ใกล้จะขึ้นค้างแล้วก็เลยสิได้ตัดนะครับ ครับแจ้งหูแจ้งตาเลยครับ มันนี้ก็สิตัดนะครับตัดไม้ไผ่นะครับทำการตัดกอนี้นะครับ แจ้งแล้วมันก็จะตัด ไปเฮ็ดค้างบักแตงนะครับ เตรียมมีดเตรียมพร้ามาเรียบร้อยนะครับ ทำการพาพี่พาน้อง ตัดสู่พี่น้องเบิ่งกันนะครับ กับบักแตงไปตัดเพชรค้างบักแตงนะครับ จะเอาหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้จะเอาหลายลำอยู่นะครับ เอาเป็น 20-30 ลำหมดนะครับ 20-30 ต้นพุ่นละ กอไผ่นี่ครับ จะเอามาเฮ็ดค้างแตงนะครับเนาะ ไปครับไปตัด ทำการตัดเลยครับเริ่มมือลงมือกันเลยครับบัดนี้ครับ เริ่มลงมือตัดครับ ครับก่อนอื่นผมก็จะไป ตัด ถางป่าออกกันครับ กกไม้น้อยหลายนะครับเนาะ เยี่ยงทางเข้าไปตัดนะครับเป็นเครื่อง ถางออกสักก้อนนะครับ ครับทางออกให้มัน เป็นทางเข้าไปนะครับ กอไผ่ นะครับกอไผ่สังไผ่นะครับ บ้านเฮานะครับ ตัดเพชรข้างบักแตงนะครับ เอามี ต้นไม้น้อยก็ขึ้นคุ้มนะครับขึ้นบางหลายนะครับ บ่ค่อยได้มาถางนะครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้านะครับ ก็เลย ไม่บ่มีเฮ็ดค้างบักแตงมันก็เลยจะมาเอาไม้ไผ่นะครับไปเฮ็ดครับมดแดงก็มีครับ มดแดงก็หลาย ฟันถือข้างมดแดงครับ ครับถางเรียบร้อยมาตัดครับอันนี้ตัดไม้ไผ่นะครับ ตัดแล้วก็ดึงลงมาพี่น้อง ดึงลงมากองกันไว้นะครับ ดึงลงมาร่วมกันไว้นะครับ จะได้ดึงได้ตัดไปลำสองลำสามลำก็ดึงลงมานะครับ แล้วค่อยไปตัดใหม่นะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงลงมาจากก่อมันนะครับ ครับนี่ครับ ก่อ ที่ผมถางหลายลำนะครับ หลายก่อใหญ่นะครับ ลำมันก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ประมาณ พอดีกำหุ่มนะครับลำมันนะครับ ลำน้อยๆเรียวๆนะครับ พอดีเฮ็ดครับ เฮ็ดค้างนะครับเฮ็ดค้างแตงพอดีเลยครับ เฮ็ดค้างหมากแตงหมากถั่วนะครับ ลำน้อยๆเรียวๆนะครับ มันก็จะตัดไป ประมาณ 20-30 ลำนี่แหละครับมื้อนี้ ก็จะไป ตัดลงไปแล้วก็จะไป ตัดให้เป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เพื่อจะได้ ไปปัก ครับไปปักหลักค้างนะครับ ดึงตะข่ายนะครับ แตงรุ่น2ที่ผมปลูก อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งมันก็จะ ขึ้นค้างครับเลยจะต้องมาตัดนะครับ ต้องมาตัดเตรียมหลักค้างให้มันนะครับเนาะ ครับก็ตัดนะครับ คือสิสวยพุ่นล่ะครับคือสิ โมงกว่า2 โมงพุ่นล่ะครับจั่งสิแล้วคิดว่านะครับ ผมก็ออกมาแต่ ตี 5กว่าๆนะครับ ดึงง่ายครับ ดึงลงง่ายอยู่มัน บ่มีหนามเนาะครับไม้ไผ่สร้างไผ่เราบ่มีหนามเนาะครับ ก็ดึงง่ายนะครับ ผมก็จะตัดให้มันพอซะก่อนนะครับ ค่อยจะมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนทีหลังนะครับ มาตัดไม้ไผ่นำกันครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง ตัดไม้ไผ่นะครับ เฮ็ดค้างหมากแตงนะครับ ดึงง่ายอยู่ครับ ดึงลงง่ายอยู่ ลำน้อยๆเรียวๆนะครับลำยาวนะครับ ลำหนึ่งก็ได้ประมาณ 3-4 ท่อนนี่แหละครับ ประมาณ4ท่อนนะครับ 4 ท่อน 4 หลักนะครับ ผมจะไปตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนอีกทีหนึ่งนะครับ มดก็มีนะครับมดก็หลายนะครับห้างมดมดก็มีเฮ็ดห้างใส่นะครับ ตัดไปมดก็กัดนะครับ มดก็หลาย พี่น้องที่เขามารับชมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ซอย นะครับ กดไลค์กดแชร์แน่นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง ไอดินถิ่นอีสานนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นอีสานนำแน่นะครับ ช่องใหม่นะครับช่องน้องใหม่ผู้ติดตามยังบ่หลายนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามเฮ็ดคลิป ที่ดีนะครับ มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะครับ ให้ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าฝากถึงกันเด้อครับ ช่องไอดินถิ่นอีสานนะครับช่องน้องใหม่นะครับ ผู้ติดตามก็ยังบ่หลายนะครับฝากกดติดตามนำแน่นะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ตัดได้หลายลำแล้วนะครับ ได้หลายลำหลายต้นแล้วนะครับ ผมก็คือสิ พอส่ำนี้นะครับพอ นะครับได้หลายแล้วนะครับได้2กองนะครับกองนี้ก็10กว่าลำนี่แหละครับกองนั้นก็10กว่าลำกันนะครับประมาณ30ลำนะครับประมาณ30ต้น30ลำนะครับ ต่อไปนี่ผมก็จะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ตัดเป็นท่อนนะครับ ลิแหนงลิ งาออกตัดเป็นท่อนนะครับ ครับผมก็ทำการตัดนะครับตัดให้มันเป็นท่อนนะครับ เพื่อจะพอดีกับ เอาไปปักหลักข้างนะครับ มันจะบ่เอายาวปานใดนะครับประมาณเมตร50 60นี่นะครับ ความยาวนะครับกะเอาเลยครับประมาณเมตร50 60นี่ครับผมจะบ่เอา เวทหลักสูงนะครับ เอาพอเพียงหัวนะครับ เพียงหัวเพียงหน้าผากนี่แหละครับ ความยาวของหลักของผมนะครับ เมตร50เมตร60ประมาณนี้นะครับ ไม้อยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่นาเราบ่อึดเราก็ มาตัดไปเฮ็ดค้างนะครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อเพิ่นนะครับ ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายก็มีนะครับเขาเจ้าเฮ็ดขายก็มีตัดขายก็มีนะครับแต่ ถ้าอยู่ไร่อยู่นาเรามีก็ มาตัดเอานะครับดีกว่าจะไปซื้อเพิ่นนะครับ ครับความสูงก็ประมาณ เพียงหน้าผากนะครับ เมตร60นะครับประมาณนี้แหละครับ เมตร50 60นะครับบ่เกินนี้นะครับ ครับหลังจากผมได้ไม้แบบแล้วนะครับ ผมจะเอาไปเฮ็ดไม้แบบนะครับตัวตัดที่แรกนี่ครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ใช้แบบไม้แบบตัวนี้ วัดไปเลยนะครับ วัดไปทุกท่อนทุกท่อนนะครับวัดไปตัดไปจนแล้วเสร็จนะครับ ทับมาถมกันนะครับ ให้พี่น้อง รับชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ การ มาตัดค้างนะครับมาตัดไม้ไผ่เฮ็ดค้างหมักแตงนะครับมื้อนี้ รับชมไปเรื่อยๆนะครับเป็นหมู่ กันนะครับเป็นหมู่ไอดินถิ่นอีสานไปเลย จนจบคลิปเด้อครับพี่น้อง ครับก็ได้ หลายแล้วครับ ก็จะเสร็จแล้วครับตัด ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตัดผู้เดียวครับบ่มี ผู้มาตัดซอยนะครับมาแต่เช้านะครับ เลยมาตัดคนเดียวมาตัดแต่เช้าเอานะครับ ลำหนึ่งต้นหนึ่งก็ได้ประมาณ4ท่อนครับ ท่อนละเมตร50นะครับเมตร50เมตร60นะครับ ได้อยู่4ท่อนนะครับ ถ้าลำสั้นก็ได้3ท่อนนะครับ บางคนเพิ่นก็เอา2 เมตรพู้นล่ะครับแต่ว่าผมว่า แตงผมมันบ่ขึ้นสูงขนาดนั้นนะครับ อย่างหลายก็เพียงเอิกเพียงหน้าอกนะครับเพียงเอิกนะครับ ผมก็เลยเอาแค่ เมตรกว่าก็พอนะครับเมตร50 60นี่ก็ ถือว่าสูงแล้วครับ ครับนี่คือจะเป็น ท่อนสุดท้ายแล้วครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ ตัดท่อนนี้เสร็จก็คือตัดเรียบร้อยนะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับอ๋อยังมีอีกครับ ท่อนลำสุดท้ายนะครับลำ เสร็จครับ เสร็จแล้วครับ หลายเติบครับเป็นหลายอยู่นะครับ เป็นกองใหญ่อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะเก็บ แบกไปขึ้นรถแล้วครับ เพื่อจะนำ กลับไปสวนนะครับ แบกขึ้นรถนะครับเพื่อจะนำกลับไปสวนนะครับ ก็ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ2 โมงเช้านะครับ ผมออกมาแต่ตี 5กว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็2 โมงเช้านะครับ แดดกำลังอ่อนๆนะครับ แดดสายๆนะครับแดดสายๆกำลังอ่อน แดดตั้งแต่ แดดทันได้แรงนะครับยังบ่ร้อนปานใดนะครับ แบกใส่รถนะครับ เพื่อที่ขนไป สวนนะครับ คิดว่าคือสิพอนะครับเนาะ บ่พอก็คือสิเหลือบ่หลายนะครับผมก็จะค่อยสิมาตัดอีกนะครับ เพราะว่า รอบสองนี่ผมก็ปลูกก็น้อยน้อยลงกว่าเก่าอยู่ครับ ครับขนไปใส่รถนะครับให้เสร็จก็สิได้กลับบ้านนะครับ กลับสวนนะครับ สวนผมอยู่ในบ้านนะครับ ผมบ่ได้มาปลูกอยู่ทุ่งนานะครับผมปลูกอยู่บ้านนะครับอยู่ในบ้านนะครับ ครับก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เกือบ100ท่อนพู้นล่ะครับ ผมบ่ได้นับว่าได้จักท่อนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า คือสิได้อยู่ครับ70-80ท่อนนะครับ ก็คงจะพอล่ะครับ แม่นบ่พอก็สิขาดบ่หลายนะครับ ไปปักเบิ่งก่อนนะครับถ้าบ่พอก็ผมก็จั่งค่อยจะมาตัดเอาไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าผม ปักระยะห่างกันประมาณ2เมตร50นะครับ แต่ละหลักแต่ละหลักนะครับ แต่ละหลักผมจะปักห่างกันประมาณ2เมตร50นะครับ หลักสำหรับกางตะข่ายค้างแตงนะครับ ครับก็จะแบกไปให้มันแล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าก็ เอาไว้โดนก็บ่ได้นะครับแดดแห้งนะครับแดดแห้งมันจะร้อนนะครับฟ้าวเฮ็ดมันแล้วแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็2 โมงเช้านะครับ2 โมงเช้า แดดยังบ่แรงนะครับยังพอดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นะครับ ครับก็แล้วเสร็จนะครับแล้วเสร็จเมื่อยครับโอ้ย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยเตรียมจะกลับบ้านนะครับ เมื่อย ขนาดครับโอ้ย แบกย่างแบกไปแบกมามันก็เมื่อยครับมดแดงก็หลายนะครับเนาะ ครับ กินน้ำแก้เมื่อยก่อนครับ น้ำก็เตรียมมาจากบ้านนะครับ กินน้ำแก้เมื่อยจักหน่อยนะครับ จั่งจะ ไปจั่งสิ ขับรถไปสวนนะครับเนาะ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องไอดินถิ่นอีสานแหน่เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ